อร่อย นี่หน่อข่าอ่อนค่ะ เมื่อวันก่อนตุนได้ดอกข่ามาเนาะวันนี้ได้หน่อข่าอ่อน ฉลาดปลาป่นปลาป่นนะคะบ้านตูนเขาเรียกปลาฉลาดนะคะ ใส่เนื้อปลาทู เนื้อปลาทูทอดปลาทูเขาแกะมาใส่นะคะเนาะข้าวผัดไข่ หน่อไม้ฝรั่ง อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งนะคะ ข้าวผัดคลุกน้ำพริกปลาฉลาดนะคะ ใส่ไข่ ใส่เนื้อปลาทู ผักตูนต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่ค่ะ ต้มให้แม่กินตอนเย็น แล้วแม่กินไม่หมด หน่อไม้ฝรั่ง เนื้อปลาทู ทูทอดนะคะ เนื้อปลาทูแกะนะคะเนาะ แล้วก็ข่าอ่อนค่ะ ตุนก็ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วตุนก็มาอุ่นกินเที่ยงวันนี้นะคะฉลาดปลาป่นปลาป่นนะคะบ้านตูนเขาเรียกปลาฉลาดนะคะ ใส่เนื้อปลาทู เนื้อปลาทูทอดปลาทูเขาแกะมาใส่นะคะเนาะข้าวผัดไข่ ร้อนค่ะ ร้อน ทูทอดนะคะ เนื้อปลาทูแกะนะคะเนาะ แล้วก็ข่าอ่อนค่ะ เมื่อวันก่อนนู้นกินดอกข่าเนาะ วันนี้กินหน่อข่าค่ะ หน่อข่าอ่อน แล้วไงลูกแม่ให้แล้วไง ตังนู่นอ่ะ เนื้อปลาทู อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งนะคะ ข้าวผัดคลุกน้ำพริกปลาฉลาดนะคะ ใส่ไข่ ใส่เนื้อปลาทู เหมือนเราทำข้าวผัด ใส่น้ำพริกอะเนาะ ข้าวคลุกน้ำพริกเนาะ เหมือนเราทำข้าวผัด ใส่น้ำพริกอะเนาะ ข้าวคลุกน้ำพริกเนาะ ก็ร่องพี่น้องเอ้ย อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งนะคะ ข้าวผัดคลุกน้ำพริกปลาฉลาดนะคะ ใส่ไข่ ใส่เนื้อปลาทู ก็ร่องพี่น้องเอ้ย เมื่อวันก่อนนู้นกินดอกข่าเนาะ วันนี้กินหน่อข่าค่ะ หน่อข่าอ่อน แล้วไงลูกแม่ให้แล้วไง ตังนู่นน่ะ ข่าอ่อนค่ะ ทูทอดนะคะ เนื้อปลาทูแกะนะคะเนาะ แล้วก็ข่าอ่อนค่ะ อ่านี่ ชิมก่อนยังไม่ได้ชิมเลย อร่อย นี่หน่อข่าอ่อนค่ะ เมื่อวันก่อนตุนได้ดอกข่ามาเนาะ วันนี้ได้หน่อข่าอ่อน อ่านี่ ชิมก่อนยังไม่ได้ชิมเลย อร่อย มีอ่าหน่อไม้ฝรั่งนะคะ มีหน่อข่า ผักกาดขาว มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนี่ ชิมก่อนยังไม่ได้ชิมเลย อร่อย ด้วยไข่ด้วยใส่ไข่สองฟองนะคะเนาะ เมื่อวันก่อนนู้นกินดอกข่าเนาะ วันนี้กินหน่อข่าค่ะ หน่อข่าอ่อน แล้วไงลูกแม่ให้แล้วไงตังนู่นอ่ะ ใส่พริกป่น ใส่ปลาป่น ใส่ปลาทู กินกับผักค่ะ ผักมียอดผักบุ้ง ข้าวผัดน้ำพริกนะคะ ข้าวผัดน้ำพริก ใส่ปลาทูทอด ใส่ไข่ค่ะ ร้อนค่ะ ร้อน เนื้อปลาทู หน่อไม้ฝรั่ง หม้อร่องพี่น้องเอ้ย กับตูน มากินข้าวกับตูนจ้าก็ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วตูนก็มาอุ่นกินเที่ยงวันนี้นะคะ